วันนี้มีคนถามเรื่องการปักชำกิ่งกุหลาบ งั้นเดี๋ยวพาทำเลยแล้วกันเนาะ กุหลาบที่เราใช้ในการเป็นตัวอย่างวันนี้ก็คือกุหลาบมอญเป็นกุหลาบโบราณแบบหนึ่ง กลีบมันจะเล็กๆแล้วมีกลิ่นหอมมากตัวเนี้ยสามารถเอาไปทำเป็นชากุหลาบได้ สมัยก่อนจะมีเยอะเดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากแล้วล่ะแต่ในบางพื้นที่ยังมีอยู่นะคะ การปักชำกุหลาบจริงๆไม่ยากเลย เหมือนรูปที่เราดูต้นคลิปเนาะงั้นเรามาดูกันว่าทำยังไงมันถึงจะดูแล้วง่ายอย่างนั้น อย่างแรกกิ่งที่เราเลือก เราจะเลือกกิ่งที่ไม่ใช่กิ่งใสกิ่งใสคือกิ่งที่อยู่แถวแถวยอด อันนี้เราเลือกกิ่งกลางเก่ากลางใหม่ สังเกตได้คือถ้าสีเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็เริ่มมีลายสีน้ำตาลขึ้นอันนี้เป็นกิ่งที่เหมาะสมที่สุดในการชำ ถามว่ากิ่งแบบนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ อันนี้ยังออกเขียวอ่อนนะคะแต่ว่ายังยังมีความเข้มประมาณนึง ถามว่าอันนี้ใช้ได้ไหมอันนี้ใช้ได้ถามว่าดีไหมก็มีอัตราเน่าบ้าง แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ย ติดแน่นอน อ่าติดแน่นอนเพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อว่า กิ่งที่ดียังไงหนึ่ง ตัดใหม่ ตัดใหม่ๆมาจากต้นเลยแล้วชำไม่ต้องมียาเร่งก็ติด ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่ต้องมียาเร่งก็ได้ หนึ่งตัดใหม่แล้วปักเลย สองเป็นกิ่งกลางเก่ากลางใหม่ ดินที่เราใช้เนื่องจากกุหลาบเป็นอะไรที่ไม่ชอบแช่น้ำชอบแห้งๆร้อนๆ เราใช้ดินทรายเหมือนเดิม บ้านไหนไม่มีใช้ดินตะบองเพชรก็ได้หรือว่าจะเอาทรายหนึ่งส่วนดินสองส่วนมาผสมเองก็ได้เช่นกัน อ่ะดินจบ การตัดนะคะ วิธีการตัดว่าใช้กิ่งประมาณแค่นี้พอสิบห้าเซนไม่เกินนี้ ทำไมใช้กิ่งสั้น เหตุผลง่ายๆคือถ้ายาวปุ๊บเนี่ย การการดูดน้ำเนี่ยมันจะมากการต้องใช้น้ำในการ ฟักตัวจะค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นไปปลายส่วนใหญ่มันจะแห้ง กิ่งประมาณนี้เรามีที่ให้ตามันงอก ตาใบคือตรงไหน อ่า ตาใบคือตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่ นี่นี่คือตาใบ เห็นไหมอันนี้คือตาใบ ตาใบจะอยู่ตรงเหนือข้อใบ นั้นเรามานับมีที่ให้งอกใบหนึ่ง สองสาม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นตานะคะแต่ว่าเวลาเราปักเนี่ยเราปักครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นจุดที่เรามีตางอกได้คือหนึ่งสองสามสามอันถือว่าเยอะแล้วเพราะว่าในต่างประเทศบางที่ใช้แค่สองด้วยซ้ำ หรือบางที่ขี้เหนียวขี้เหนียวกิ่งหน่อยหนึ่งด้วย อ่า เรียบร้อยปุ๊บ ตัดเสร็จปักจ้ะครึ่งหนึ่ง อ่ะมาดูกัน จากกิ่งยาวๆเมื่อกี้เราได้ประมาณนี่นะคะห้าท่อน แล้วก็ปักเลย ปักความลึกครึ่งหนึ่งค่ะ ชึบ เท่านี้ พื้นที่ที่เราจะเอาถาดเพาะ ถาดปักชำเราถาดเพาะไปวางที่ไหน สำหรับตัวนี้ของไทยแท้ ของไทยแท้ทนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กลางแจ้งเลยจ้ะ แดดเยอะให้น้ำวันละสองครั้งเพราะว่าเนื่องจากเป็นดินทรายถ่ายเทดีไม่ต้องกลัวเน่าสองรอบได้ ก็ เช้ากับบ่าย ประมาณบ่ายสอง บ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ารอบเช้าอย่างเดียวเนี่ยความชื้นมันมันระเหยไป มันจะแห้งแล้วมันจะตายสองรอบกำลังเหมาะถ้าเราร้อนนะแต่ถ้าเกิดวันไหนฝนตกแล้วดูแล้วดินยังแฉะอยู่ แบบนี้ ดินยังแฉะอยู่มีความชื้นอยู่ ไม่ต้องรดก็ได้ แต่ถ้าเกิดวันไหนอากาศแบบปกติธรรมดาไม่ขมุกขมัวก็วันละหนึ่งครั้ง เนาะหนึ่งรอบ อ่าเข้าใจเรื่องความชื้นนะคะสรุปคือดูแลแห้งค่อยรด เพราะไม่ชอบน้ำรดมากเน่าจ้ะ แค่นี้เองสำหรับกุหลาบอ่าคำถามต่อไป เมื่อไหร่จะแตก เมื่อไหร่จะแตกตาโดยปกติแล้วเจ็ดวันจะเริ่มสังเกตเห็นการแตกตาได้ อ่าแตกกิ่งใหม่มาเริ่มเห็นชัดเจนก็สิบสี่วัน ตามรูปด้านบนเนาะ ที่ให้ดูช่วงแรก อ่าขึ้นเป็นต้นใหม่ออกรากเต็มที่ ประมาณหนึ่งเดือนแข็งแรงพอที่จะสามารถเอาไปลงดินได้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง เดือน เท่านี้เองส่วนสายพันธุ์ต่างประเทศแดดที่เราให้ขอเป็นครึ่งวันเช้านะคะเพราะมันมันไม่ทนความร้อน ดอกกุหลาบถ้าเป็นพันธุ์แบบนี้กุหลาบมอญกุหลาบร้อยมาลัย ก็ไซส์มันจะปกติอยู่แล้วอันนี้อยู่ที่การให้ปุ๋ยแต่ถ้าเกิดเป็นพวกกุหลาบอ่า กุหลาบต่างประเทศทั้งหลายแหละอันนั้นต้องเย็นดอกถึงจะใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยนิยม ช่วงหน้าหนาวอะค่ะแต่ถ้าเกิดอยากให้ดอกใหญ่โดยที่มันยังอยู่หน้าร้อนอยู่เอาน้ำแข็งวางได้วางใต้โคนต้นมันจะช่วยปรับความเย็นขึ้นมาอีกนิดนึง สำหรับการปักชำกุหลาบอันนี้ไม่ยากนะคะบอกเลยว่าตรงนี้รอดกันหมดแน่นอนที่ว่าทำสำหรับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกฝีมือกันดูค่ะคลิปนี้ก็บายบายจ้า